สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดอีกแล้วทุกคนครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน จะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิก แล้วก็ช่องทางวิธีการสร้างรายได้ของแอปนี้ว่าจะสามารถทำเงินได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ช่องทางการถอนเงินมีช่องทางไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ ผมมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ก็จะทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็จะทำการสมัครสมาชิกและสร้างรายได้จากแอปนี้นะครับ ว่ามันมีวิธีการสร้างรายได้ยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของการถอนเงินนะมีช่องทางการถอนเงินอะไรบ้าง PayPal TrueMoney Crypto นะครับหรือ Skrill นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับก็จะดาวน์โหลดผ่าน Google Play Store นะครับมีชื่อว่าแอป EarnBay นะครับ ซี แอล Club นะครับนี่คือเป็นค่ายของเขา อายุ สาม ปีขึ้นไปถึงแนะนำให้เล่นแอปนี้นะครับ ยอดดาวน์โหลดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสน ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็พื้นที่ในการติดตั้งอยู่ด้วยกัน สิบแปด เมกะไบต์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับแอปนี้กันก่อนนะครับ แอปนี้นะเปิดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ระบบปฏิบัติการที่ต้องใช้ก็คือ Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งได้เลยนะครับผม นี่ทุกคนนะก็กดติดตั้งเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็ความเร็วในการติดตั้งแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเครื่องของเราแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราด้วยตรงนี้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับสแกนความปลอดภัยนะครับ ก็สแกนไวรัสไม่พบนะครับ แอปปลอมก็ไม่พบแล้วก็ความเสี่ยงไม่พบนะครับ ก็สามารถเปิดแอปได้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับอ่ะมีภาษาไทยด้วยทุกคนนะให้เราเลือกภาษาแอปนะครับ ก็ผมเลือกภาษาไทยเลยแล้วกันเนาะจากนั้นก็นะครับอ่ะอยู่ในหน้านี้เลยทุกคนนะกดคำว่ารับรางวัลไปเลยเนาะแค่โหลดแอปทุกคนนะได้มา ยี่สิบสาม บาทเลยเหรอ ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะใช่วิไม่น่าจะใช่ ยี่สิบสาม บาทที่เป็น ยี่สิบสาม บาทไทยเนาะน่าจะเป็น ยี่สิบสาม บาทของคะแนนหรือเปล่าอ่ะนี่คือในส่วนของการกรอกนะครับเพศของเราชายแล้วก็กดส่งไปนะครับ แล้วก็เขาว่าให้เราดูวิดีโอนะครับ จะได้เพิ่มอีก หกสิบนะหกสิบ คะแนนด้วยกันอ่ะเดี๋ยวเราลองกดดูวิดีโอแล้วกันนะถ้าใครไม่อยากกดก็กดตกลงได้เลยนะครับ หลังจากที่กดวิดีโอไปรู้สึกว่ามันค้างไปทุกคนนะผมขออนุญาตย้อนกลับไปแล้วกันทุกคนนะก็จากนั้นก็มันจะมีเมนูนะครับ ข้อเสนอข้อเสนอของอันนี้นะครับ แล้วก็ รางวัลนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของ กระเป๋าสตางค์โอ้ทุกคนมี True Money Wallet ด้วยนะครับ สี่สิบสาม บาทที่สามารถถอนได้นะครับ แล้วก็ อ่าอันนี้คือไม่ต้องเชิญเพื่อนแล้วเปล่า อันนี้คือต้องเชิญเนาะ ถ้าเราจะถอน ห้าสิบ บาทต้องเชิญที่ สิบ คน ถ้าจะถอน หกสิบเจ็ด บาทต้องถอนที่ ยี่สิบ คนนะ เอ้ยไม่ใช่ ถ้าจะถอน หกสิบเจ็ด บาทต้องเชิญอยู่ที่ ยี่สิบ คนนะ แล้วก็อันนี้คือ หนึ่งร้อย บาทนะ รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าจะต้องเชิญหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ขึ้นว่าการเชิญเนาะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่กัน หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทเนาะ มาที่ของฉันนะวันนี้ทุกคนนะ ก็แสดงว่า เครื่องของเรานั้นผูกเรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับ อันนี้คือการใส่รหัสเชิญนะครับ แต่ก่อนอื่นทุกคนนะครับ ให้เรามาที่รางวัลก่อนนะครับ แล้วก็มาที่คำว่าผูกบัญชี Google นะครับ ก็คือเป็นการผูกบัญชี Google เกี่ยวกับการสมัครสมาชิกนะครับ กดเข้าไปได้เลยตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะพามาที่หน้าตรงนี้ทุกคนนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าต้องกดตรงไหน กดตรงนี้หรือเปล่านะครับ ที่ไอคอนนะ ก็กดไปก็ไม่ได้ทุกคนนะ อันนี้คือผูกโค้ดรหัสเชิญทุกคนนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะแปะรหัสเชิญไว้ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ อ๋อ อันนี้ทุกคนนะเข้าสู่ระบบด้วย Google นี่ทุกคนนะกดเข้าไปแล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย Google ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ บัญชีของผมกับ Google เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ของช่องแล้วก็ชื่อช่องนั่นเองนะครับผมนะทีนี้นะครับก็ไปรับรางวัลได้นะครับนี่ทุกคนนะหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับอ่ะรู้สึกว่ามันยังไม่อัปเดตทุกคนนะขออนุญาตออกแล้วก็เข้าไปใหม่ทุกคนนะรู้สึกว่าแอปทางแอปเขายังไม่อัปเดตทุกคน ก็ไปที่รางวัลใหม่นะครับ จะได้หรือเปล่านี่ทุกคนนะกดเข้าไปอ่ะได้ไปแล้วทุกคนนะซึ่งการที่เราจะกดรับก็คือต้องดูวิดีโอเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าวิดีโอนะครับมันบั๊กทุกคนนะเพราะว่ามีคนใช้งานมากเกินไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยมารับอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับผมนะก็อ่าอันนี้หน้าของฉันแล้วก็มาที่ข้อเสนอเลยดีกว่าเนาะข้อเสนอก็จะเป็นในส่วนของภารกิจต่างๆให้เราทำนะครับนี่คือภารกิจต่างๆเนาะก็คือว่าเป็นการดาวน์โหลดอันนี้คือการทำแบบสำรวจหรือเปล่าแบบสำรวจเกมอ่ะกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปปั๊บก็คือ คุณชอบเล่นเกมประเภทไหนนะครับผจญภัยอ่ะถัดไปคุณเคยซื้อสินค้าภายในเกมหรือไม่บ่อยครั้งนะครับอ่าแล้วก็คุณชอบเล่นเกมที่สามารถหาเงินได้หรือไม่ใช่นะครับแล้วก็ยินดีที่จะเล่นเกมเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เพื่อรับเงินหนึ่งดอลลาร์ใช่นะครับกดเข้าไปแล้วนี่ทุกคนนะ ก็กดลงไปเลยนะครับรับไปหนึ่งร้อยคะแนนนะครับผมอ่ะทีนี้ก็นะครับอ่าอันนี้ก็คือถ้าเราจะรับก็คือต้องดูวิดีโอนะแต่ว่าตอนตอนนี้รู้สึกว่าวิดีโอมันบั๊กอยู่ทุกคนนะค่อยมาทำแล้วกันตรงนี้นะครับอันนี้คือสำรวจยี่สิบวินาทีนะครับอันนี้กดเข้าไปนะก็คือว่าเขาให้เราติดตั้งแอปพลิเคชัน นี้ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ผมติดตั้งแล้วทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรากดเข้าไปแล้วก็ยืนยันนะครับ อ่าไม่ได้ทุกคนนะมันขึ้นไม่ได้เมื่อกี้นะครับอ่ะ อันนี้ละสำรวจยี่สิบนาทีนะโอ้โหกดติดตั้งแอปนี้เหรอ กดปั๊บก็คือเขาจะให้เราติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ทุกคนนะแต่ว่าผมจะไม่ติดตั้งแอปใดๆตอนนี้ทุกคนนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเล่นทุกคนนะแต่ว่าเล่นแค่ยี่สิบวินาทีเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่พร้อมเนาะก็ในส่วนของต่อมาคือในส่วนของตรงนี้ทุกคนนะ เป็นการเช็คอินนะครับ แต่ว่าตอนนี้วิดีโอมันดูไม่ได้ทุกคนนั่นเดี๋ยวเราค่อยมาทำในส่วนของภายหลังตอนที่วิดีโอทำได้เนาะที่เหลือคือการดาวน์โหลดแอปแล้วก็เข้าไปในแอปนะครับ ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะที่เขาเขียนไว้ อันนี้คือเขาให้ลงทะเบียนถ้าอันไหนเขาให้เราทำอะไรเขาจะบอกนะ อันนี้การทำแบบสำรวจ อันนี้เกี่ยวกับเกมปริศนาเชื่อมต่อสีนะ ก็อันนี้คือเกี่ยวกับการลงชื่อบัญชีก็คือเราต้องสมัครสมาชิกนะครับ อันนี้ก็คือโหลดแอปแล้วก็เล่นมาประมาณ สิบ ยี่สิบ วินาทีนะครับอ่ะน่าสนใจอันนี้กว่านะครับ เล่นไปถึงระดับที่ ห้า จะได้ สี่สิบ คะแนนนะครับ กดเข้าไป อ่า นี่ทุกคนนะ ก็คือเป็น color และเป็นการเชื่อมสีด้วยกันนะครับ อ่า ลองลองเล่นไปนะครับ โอเค ลากไปทุกคน เรียบร้อยทุกคนนะ นี่คือเลเวลที่หนึ่งนะ แล้วก็มันเด้งไปที่ Lazada ทำไมเนี่ย <laughs> กดเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้ อันนี้ทุกคนนะ อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ อ๋ออืม ไม่ได้เหรอ เอาใหม่ เอาใหม่ทุกคนนะ ได้ไหม โอเค ก็คือประมาณว่าเราห้าม ห้ามให้สีมัน มัน มันตัดกันทุกคนนะ คือห้ามให้เส้นมันตัดกันทุกคน อ่ะ ผ่านไปทุกคนนะ ถ้าเส้นมันตัดกันคือไม่ผ่านทุกคน มัน มันคล้ายกับว่าเป็น เป็น เป็นการคิดนอกกรอบทุกคนนะ โอเค ได้ทุกคนนะ อันนี้เลเวลที่สี่ อ่ะ เลเวลที่ห้า ถ้าผ่านเลเวลที่ห้าจะได้ไปอยู่ที่ สี่สิบ คะแนนนะครับผม เมื่อกี้นะที่เขาเขียนไว้นะครับ โอเคนะครับ ก็ผ่านเลเวลที่ห้าไป เดี๋ยวเราลองปิดไปนะครับ มันจะได้หรือเปล่านะครับ นี่ทุกคนนะ สี่สิบ คะแนนทุกคนนะ ก็แสดงว่าเราต้องเล่นให้ครบหรอ ถึงจะได้ทั้งหมดนะครับ เหรียญของมันคือ หนึ่งพันสามร้อย โอเค ตรงคนนะ เมื่อกี้เหรียญเข้ามาแล้วทุกคนนะ สี่สิบ คะแนนเมื่อกี้ทุกคนนะ แล้วก็ต่อมาก็คือตรงนี้นะครับ สี่สิบสาม บาท อ๋อ ก็คือเป็นในส่วนของบัญชีการถอนเงินนะครับ อ่ะ มาที่ข้อเสนอของฉันตรงนี้คือเป็นในส่วนของ อ่า การทำแบบสอบถาม แล้วก็การเล่นเกม แล้วก็อันนี้คือเกมที่เราเล่นอยู่แล้วก็สมบูรณ์ก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เหลืออีกแค่อีกสองเกม ที่เราเล่นเมื่อกี้เราก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ อ่า ก็คือเขาบันทึกกิจกรรมที่เราใช้งานอยู่นะครับ รางวัลก็คือเป็นกิจกรรมรายวันนะครับ อันนี้คือทำข้อเสนอให้สำเร็จหนึ่งข้อเสนอด้วยกันนะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้คือการเชิญเพื่อนนะครับ รับคอมมิชชั่น ค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้การใส่รหัสเชิญนะครับ มาที่เมนูของฉัน แล้วก็มาที่คำว่า อ่า ผูกรหัสโค้ดนะครับ แล้วก็ใส่รหัสโค้ดตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ใส่รหัสโค้ดแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนะ ก็คือว่า อ่า มันไม่เด้งหรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนครับ นี่คือรหัสเชิญของผมนะครับ ก็คือ M ตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ เจ็ดสี่เก้า บี เก้า นะครับ ก็ใส่ไปคุณจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ อ่า เกี่ยวกับของขวัญนะครับ อันนี้ก็อนุญาตให้การแจ้งเตือนคือเปิดการแจ้งเตือนแล้วก็ดูโฆษณานะครับอันนี้คือการหาเหรียญทั้งสิ้นนะครับ สุดท้ายคือกระเป๋าตังค์นะครับ ก็คือการถอนเงินอยู่ที่ สี่สิบสาม บาทต้องใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย เหรียญซึ่งแอปนี้ผมบอกเลยว่าผมเพิ่งเล่นนะครับ แล้วก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะสามารถที่จะถอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่ว่าผมไปดูช่องต่างประเทศแล้วนะครับ ว่าสามารถถอนได้จริงนะครับ ซึ่งฉะนั้นนะครับใครที่จะลองดูก่อนก็โหลดตามผมก่อน หรือค่าถ้าใครจะรอให้ผมทำคลิปรีวิวการถอนเงินก็สามารถที่จะรอก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนใครไม่อยากรออยากเล่นเลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ หรือถ้าใครเคยเล่นแอปนี้มาก่อนแล้ว และถอนเงินได้หรือเปล่านะครับ คุณได้ทำการเล่นจนถึงมีเงิน สี่สิบสาม บาทจุดห้าสิบสตางค์แล้วก็กดถอนเงินแล้ว แล้วก็เงินเงินเข้าหรือไม่ เงินเข้าหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ช่วยบอกกันหน่อยใต้คลิปนี้ เพื่อนๆของเรารวมทั้งผมด้วยนะจะได้ทราบว่าเราอยู่ในประเทศไทยนี้เราสามารถที่จะเล่นแล้วก็ถอนเงินได้จริงหรือเปล่าผ่าน True Money Wallet เนาะซึ่งของผมที่ผมดูคือเป็นของต่างประเทศเขาถอนผ่าน PayPal ก็คือเงินเข้าปกตินะครับผมนะโอเคทุกคนนะหวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปใหม่แอปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเวลาที่ผมลงคลิปไปคุณก็จะได้เจอผมอีกครั้งหนึ่งนะครับอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ